ว
อย่าเพิ่งกดกระบาดนะ บอกไปเลยค่อยกดใช่ไหม ทำไปไม่รู้นะ
สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม miniworld BlockArt ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาเล่นแบบ
บอกอา
Zombie Evil สาม เอ้ย Zombie Evil สามนะคะ ซึ่งคือไปเห็นรีวิวมาแล้วก็แบบว่าไปอ่านแบบอะไรไปดูแบบไฟมา เอ้ยมันก็แบบดูเหมือนน่าจะสนุกดีนะคะวันนี้เราก็เลยลองเอาแบบนี้มาเล่นให้เพื่อนๆแบบมาเจอประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้เล่นด้วยค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ ก็ ก็ ก็เล่นเลยกันนะคะ
ก็หนาว
เลย go โอ้กดไม่ได้ ตอบ โอ้ ว้าวโอ้โอ้โอ้ผมทะลุข้างนอก
เอ้ย สบีวิว
อืมอันนี้คือปืน
อันนี้ไม่เอา
อันนี้คือดาบมันสามารถใส่ส่วนมินิได้โอเคครูโฆษณา
ถุย โอเคเอาปืนรัวมาก่อนแล้วก็ลูกศูนย์
เอากระสุนมาก่อนแล้วกันค่อยเอาปืน คิดได้ไงอ่ะ เอากระสุนมาแล้วค่อยเอาปืนโอ้โหเราคิดได้ไงก็ไม่รู้ รู้สึกเป็นคนฉลาด
โอเคศูนย์ศูนย์
อันนี้คืออะไรอะคะ
ให้เปิดเลยนะ
เงียบก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นหมวกมองกลางคืนนะคะ แล้วก็เป็นเกราะ
อันนี้ ถุย
ถ้าเราเปิดแล้วมันจะเป็นอะไรอะเปิดแล้วน่าจะเป็นกรงซอมบี้หรือเปล่า
หืม
อันนี้ก็มาเก็บอันนี้ก่อน ปุ๊บโอเคเดี๋ยวก็เก็บแล้วค่อยเอากระสุนอีกนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าไม่อยากให้มีอะไรเกะกะแบบว่าเออไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเกะกะเกะกะ
เปิดประตู
อย่าพึ่งสิประตูมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าประตูมันคืออะไรในประตูคืออะไร
เปิดประตูเนี่ยที่ที่เขาบอกว่าให้เปิดประตูอ่ะ
เขาไม่ได้บอกให้เปิดเป็นลูกศรให้เปิดไม่ใช่เหรอเป็นลูกศรให้เปิด สรุปคือยังไง
ลูกศรเขาบอกว่าให้เปิดประตูอ่ะ
ถ้าเปิดจะเจอกับอะไรนะคะเนี่ยไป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 
ไม่รู
ลองเปิดดูก็ได้
้ ไม่รู้ไม่เอา
ตุ้ม ซื้อข้างใหม่เอาจันไงกรงซอมบี้โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้โอ้ว้าวลืมลืมรีปืน แตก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 
ซอมบี้บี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 กองกองกองซอมบี้
ไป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 เอ้ยอันนี้ซอมบี้มีเกาะอะถ้าเรายิงมันเราจะได้เกาะหรือเปล่า
ซอมบี้มีก่อน เฮ้ยมันมัน ตรงนี้ก่อน
อ๋อไม่ได้เกาะนะมันก็แค่มีเกาะเฉยๆแต่ว่าอันนี้น่าจะยิงมันน่าจะตายช้า โอเคค่ะ let's go โอ้โอ้ โอเคไปต่อเราเรามีเสียงปืนไหม โอ้โอ้โอ้จุกตัก โอเคตายแล้วนะคะยิงง่ายมากเลยตัวนี้ วันนี้มันยิงกันพูดถึง
กองซอมบี้ระวังกองซอมบี้
อุ้ยตัวซอมบี้เหรอ ใช่แหละดีแล้ว
ไปเลย
โอ้โหสามสามสี่ห้า
ไปก่อนครับ
เฮ้ยได้ไงเนี่ย
พี่เอ๋ย เฮ้ย ซอมบี้วิวซอมบี้วิวซอมบี้วิวเยอะมาก
ซอมบี้อีพิวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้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 
ซอมบี้สมองไหลก็มา
ซอมบี้อย่างเยอะเลย
ใจเย็นสิซอมบี้ คือเราไม่รู้นะคะว่าตายแล้วมันจะเกิดใหม่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็อย่าตายดีกว่านะ ถ้าตายแล้วมันเกิดใหม่นี่คือจบเลยนะ หัวหัวมันได้ยิงได้หรือเปล่าหัวมัน โอ้
ซอมบี้อ่ะ
เวลาขึ้นได้
ซอมบี้เยอะ พี่เอ้ยพี่เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ระวังถ้าสมมติว่าเราตายเราจะเกิดใหม่หรือเปล่าน่าจะไม่เกิดใหม่มั้งไม่รู้อะ
ตอนนี้น้องวากำลังยิงซอมบี้อยู่เฮ้ยซอมบี้ใต้น้ำมีคนเยอะเลย
ว้าวจะจ้องจ้องมันจะกระแตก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 
ซอมบี้อยู่ใต้น้ำ
ไม่โดนโหโหโหค่ะ
พี่เอ้ยรอแป๊บนึงนะ
จำโอ้โห โอ้โห เยอะจังเลยไปเลยดีกว่านี้ดีกว่าให้มันอยู่ในนี้ไปนี้ ก็จมน้ำตายแล้วมั้งโอ้เอ้ยมาทำไมตรงนี้น่ะโอ้จมน้ำตายแล้ว อ๋อ เรามาทำไมตรงนี้เลย
พี่เอ้ยพาลงมาใต้น้ำนะ
ตายอ่ะ โอ้ยนาวาผักพี่ตกน้ำโอ้บอกมันดิสิ เราต้องยิงล่อก่อนเลยค่ะทางไหนเอาทางนี้โอ้โห
เดี๋ยวเราว่าต่างใต้น้ำเอง
มันลงมาเลยค่ะมันลงมาค่ะ มันลงมาค่ะมันลงมาข้างล่างให้มัน
ซอมบี้มาใต้น้ำ
ติดบล็อกตายแล้วก็จมน้ำตายค่ะโอ้โห
ถ้าซอมบี้ไปใต้น้ำนะ
เออ โอ้ยเจ็บอือเจ็บจัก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 อืม
เฮ้ยเฮ้ย
จัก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 
ขอเก็บลูกสุดก่อน
เอาปั๊บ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 เดี๋ยว้
เฮ้ยเฮ้ย ตายแล ว
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ย
เราต้องรีบเล่นนะคะเราอย่ามัวแต่ยิงซอมบี้เพราะว่าของนาวานะอัดไม่ได้นานใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมนาวา ใช่ไหม่
ใช
โอเคปะ มามาต่อเลยต่อเลย มาเลยมาเลยไม่ต้องสนใจยิงหรอกมั้ง ตอนนี้มีซอมบี้นาวามาหาพี่หน่อย
ฮะ
ตอนนี้มีซอมบี้ ว้าวยิงมาเลยยิงมาเลย เอาเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนเผื่อมันจะมีอะไรมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่มีมีแต่ซอมบี้โอ้โหนี่นี่เอ้ยแต่มีประตู มันคืออะไรหรือเปล่าเอ้ยมันจะเป็นที่ที่แอบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปดูไปดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นสายไฟนะคะเดี๋ยวรอนาวามานะคะแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยแมป สักครู่ค่ะสักครู่เรารอนาวามาอยู่ไหนเนี่ยอันนี้มันน่าจะให้เรากดนะคะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแสงแบบนี้มือกงซอมบี้อือหือ เราไปทางไหนต่ออ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนี่มันมีที่แอบอยู่ตรงนี้ ใช่ป่าวะ
เฮ้ย
ระวังมาแล้วมีที่แอบอยู่มันไม่ใช่ที่แอบหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่แอบไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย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 
อันนี้คือมันคือกดที่นี่เพื่อปิดลิฟต์โอเคปิดลิฟต์มันโอ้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 
ปิดปิดปิด
มันคือลิฟต์นะคะโอ้ลิฟต์กำลังขึ้นด้วย อ๋อมันนี่บันไดอ๋อ เรา เราขึ้นบันไดไปใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อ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 ถึงสักทีอ๋อคืออะไรอย่างงงมาก โอ้โหเต็มเต็มไปค่ะนี้เลย
มันทำเสียงคนน่ากลัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใหญ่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 
อ๋อไม่ยังไม่ได้ยิง โอ้ยโอ้ยจะตายไม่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 เขาเอาเอาเอา
เฮ้ย
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงหนีแล้วเดี๋ยวโอ้หนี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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูฟังดูฟังดู
ให้เก็บยา เฮ้ยดีนะ
ฟังดูฟังดูไม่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  โอ้แป๊บนึงนะคะ
โอเค
โอเคเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะโอ้แล้วก็สุดนะคะนะว่าเอากระสุนให้คุณค่ะเจ๊กิ้วเลยว่าแต่แต่แต่ โอ้โอ้โหห้องนี้ก็มีเอานี้ได้จะรออะไรล่ะโห
โอเค
มิโนบอกว่า โอ้โหมิโนบอกว่าอุตส่าห์ทำเสียงเอฟเฟกต์มาตั้งนานจบกันเพราะคลิปนี้ หมดเลยเสียงเอฟเฟกต์ที่ไม่รู้ว่าทำมา
ระวังตัวด้วยนะ
เนี่ยพังพังหมดเลย เสียงเอฟเฟกต์ของ miniworld นะคะเออจะให้ดูดิครับ เอายังไม่ได้ยิงโห โอเคสวยงามมากค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะโอ้อันนี้ให้กดโอเคไม่กดแล้วค่อยกด
ปุ่มตรงนั้นคือปุ่มอะไรอ่ะ
ค่อยกดน่าจะเป็นซอมบี้แน่นอน
ก็ใช่
น่าจะเป็นซอมบี้ที่น่าจะมาใหม่ว้าวว้าว
มัน ไม่รู้อ่ะมันคือซอมบี้อะไรอ่ะ
ซอมบี้มาเยอะจังเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ปลอดภัย
อะไรไม่เสียงหมอลำ
ตรงนี้ปลอดภัย
ข้างล่างมีกล่องมันคือกล่องอะไรดูกันโอ้ค่ะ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 โอเคค่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตามตามตามพี่มาแล้วจ้าได้จ้าเดี๋ยวพี่ยิงให้ อยากตาย
ขอบ ขำฟัน ขำฟันค่ะ
อูได้ขนมปังมาหนึ่งชิ้นอะ
โอ้ดีแฮมเบอร์เกอร์นึกว่าจะมีของดีเช่นปืนเชอรี่แต่ว่าไม่ได้หรอกโอ้ขนมปังมาสองชิ้นค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ อ่ะพี่เอ๋ย
น้ำตาลนาวาเก็บไปกินไป เก็บไปกินเถอะก็ได้ขนมปังก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่รู้นะคะว่ากล่องอื่นจะมีหรือเปล่าแต่ว่าเราจะไม่เอาแล้วนะคะค่ะไปออก
นวา ไม่เอาขนมปังไก่ย่างเหรอ
ขอบคุณขอบคุณจ้าเอาแล้วเอาแล้วขอบคุณจ้า นาวาเอาไปที่เหลือเอาเอานาวาขึ้นก่อนเลย เทนาวาที่ชุดนาวาใส่ชุดอะไรมาเนี่ยมันชุดผีเลย
โอ้ย
โอ้ยหมุน
ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า
หมุนมองไม่ได้ ไปดีกว่า ฝั่งนี้ดีกว่าเลยค่ะ เอาอ่านั่นไงตกแล้วหนึ่ง
เฮียกดปุ่มได้ไหมอ่ะ
ไปเลยกดปุ่มเลยน่าจะไม่มีซอมบี้แล้วแหละโอเค
ฮะ
น่าจะไม่มีซอมบี้แล้วกดเลยกดเลยมันน่าจะเอาซอมบี้มาเพิ่มอ่ะพี่ว่า
แต่เราก็ยังพอรับได้นี่
เราก็ลองก็ลองโจมตีได้นะคะแล้วก็ปากวนนิดนึงโอ้ย คนดูกำลังกุมขมับอยู่ คนดูกำลังกุมขมับกับสิ่งนี้ ไหนปีนเมื่อไหร่ก็ไม่ได้สักทีปีนทีก็ไม่ได้ตกตลอดปากลัว
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยต้องไปกดไอ้ปุ่มอันนั้นเหรอ ปุ่มไอ้ตัวนั้นอะ
กดปุ่ม spacebar
ไปกดเลยไปกดเลยไปกดเลย
ฮะ
มันไม่เป็นมันไม่สร้างสะพานมาให้เรา
กดปุ่มเลยไหม
ไปไปกดเลยทำไมมันไม่สร้างสะพานมาให้เราวะจะไปยังไงเถอะ
ระวังกองทัพด้วยนะ
อืมต้องทำสอ๋อกดปุ่มแล้วนี่มันจะมานะคะโอเคค่ะมันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ได้มีบอส กำลังจะพูดว่า
บอส
กำลังจะพูดว่ามันก็ไม่ได้มีบอสหรือว่าซอมบี้มา
นี่บอสนี่
มันก็จะมีแค่สะพานแต่ว่าคิดผิดค่ะไปยิงเลย
ยิงบอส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  บอสไม่มีทางมาได้หรอก
โอเคก็จะยิงให้จบๆไปแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะ เอาสักครู่นะคะสักครู่นะคะสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันขอ อืมแป๊บนึงนะคะ หูฟังฉันอ่ะจะหลุดไปได้นะว่า
หืม
โดนยิงโดนเอ้ยโดนตี นี่ห้องนู้นมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะ มันมีปุ่มให้กดรีบๆกดเลยดีกว่าให้มันออกมาน่าจะเป็นบอส
ปุ่มเมื่อกี้คือปุ่มบอส
เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย น่าจะเป็นซอมบี้เลยบ้าง
เจอมาตรงนี้แล้วตรงนี้ปลอดภัย
ไม่มีบอสไม่มีบอสพูดผิดพูดผิดมันไม่มีบอส
ไม่มีบอสเหรอ
โอ้โหไม่มีก็ไม่ไม่มีกระบาลแล้ววิ่งสิคะเราอะไร
พี่มาตรงนี้แล้ว
ปลาแซลมอนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ยังไม่ยังก็ยังไม่อร่อยเท่าอืมเสียงหัวเราะของเอย โอ้ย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 มันกระสุนหมดเอาแล้วไงทีนี้โอ้โห
เอาแล้ว
ระวังกระสุนมาหน่อย กระสุนหน่อยกระสุนหน่อยเร็ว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 กระสุนหมด
อ่ะ
เอามาหน่อย
พี่มามายังให้
มีสิบหกอันโอ้โหกระสุนสิบหกให้ทำยังไง ขอกระสุนหน่อยเร็ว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 
เฮ้ย
ระวังเร็วขอกระสุนก่อน
กระสุน อ่ะอีกหกสิบสี่อัน
โอเคไปสวยมากเดี๋ยวพี่จะไปฆ่าบอสมันให้แล้วนะว่าฆ่าลูกกระสุนไอ้ลูกกระสุน ลูก <laughs> สมุนสิ โอเคสวยมากระวังตามมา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 บอสมันหายไปแล้วนะคะตอนนี้บอสอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยลงมาข้างล่างแล้วพี่จะเห็นเห็นกระสุนมหาศาล
นาวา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 ไปเอาบอสมันทีไปเอาบอสมันทีไปยิงไอ้ไม่ใช่บอสไปยิงลูกกระสุนไอ้ลูกกระสุนมันที
หืม
ไปยิงลูกสมุนมันหน่อย
ยิงยิงลูกน้องเหรอ
ใช่ลูกสมุนมัน ในกล่องว้าวขอบคุณมากนาวามีกระสุนปะเนี่ย
ฮะ
มีกระสุนปะ
นี่
พี่เอาไปแค่สี่กองก็ได้
เฮ้ยระวังตัวนะ
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงให้ก่อน
เฮ้ยกินยาก่อนไหม
โอเคโอเค
กินยาเป็นสมุนไพรก่อน
นาวานาวานาวา ไปจัดการบอสมันเถอะไปไปไปจัดการบอสมันทีโอ้กินผิดอย่าง ไปนาวาไปจัดการบอสมัน
บอสก็บ้า
นาวาจัดการลูกสมุนมันเดี๋ยวพี่จัดการบอสมันเองโอเคไหม ตามนี้นะ
ได้
จัดการลูกสมุนมันเดี๋ยวพี่ไปจัดการบอสมันเองจัดการให้หมดเลยนะ เร็วนาวาตามมา โอ้ยยิงทีละห้าสิบเออเขายิงหัวนี่นะ วางมาเร็วจัดการเร็ว
เฮ้ยเอาลูกสมุนมา
หนูนี่ไปกองทัพเลยนะเอาบอสหายบอสมันหาย
เฮ้ยวิ่ง
บอสมันหาย
ฮะ
บอสมันหาย
เฮ้ยเฮ้ยรีบวิ่งมาตรงกองทัพของเราเร็ว
ให้ลงมาให้มันลงมาให้มันลงมา
นั่นก็ช่วยกันฆ่าลูกสมุนไพร
<laughs> สมุนไพรนะแม่ โอ้โหแหม ฉันตกอีกแล้วเหรอ เออเออเออตก
หมวกจะพังแล้วพี่เอาหมวกไหม
หมวกใคร
หมวกนาวาอะ
หมวกพี่พังตั้งนานแล้วไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันใช้มันไม่ต้องใช้อะไร ต่อ
งั้น
นี่บอสมันหายไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าบอสมันไปอยู่ไหนนะคะ
งั้น
คือเกมส่วนใหญ่อะเวลาฆ่าบอสอะมันถึงจะจบเกมแต่ว่าเกมนี้ไม่รู้ว่ามันระบบฆ่ามันไม่ยังไง
พี่เอาเอาหมวกก็ได้นะ
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอามาฆ่าลูกสมุนมันก่อนเร็วๆ
ข้ามสมุนเหรอ
บอสมันอยู่ไหนนะทีเนี้ย หาบอสมันก่อนนะคะสักครู่
อืม
ไม่มีบอสแล้ว
เจ้าลูกสมุนบ้า
บอสมันหายนะคะซึ่งเราก็ต้องฆ่าใหม่นะคะ บอสหายทำไงดีอ๋อแล้วก็สุดตัวอยู่ดี
โอ้โหกองทัพ ตายแล้วหนีก่อน
ไปดีเราอะไรล่ะเออ ต้องกดตรงนี้หรือเปล่าอะไรเนี่ยกดกดกด ไปไปนี้สิรออะไรละนี้นี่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 
นะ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  เฮ้ยหนีแล้วกินยาเปล่ามียาเปล่า
ยาพาราเซตามอลกินแล้วอร่อยเป็นอมตะ เพื่อเป็นอมตะแล้ว แต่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 เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเตรียมลูกกระสุนก่อนนะเอ้ยลืมไป เราลงมาแล้วเราจะเราไม่มีทางสามารถไปเอาลูกกระสุนมาได้เหมือนเดิม
ไม่ไม่ลูกกระสุนในห้องนั้นก็มีห้องบอสอะ ลูกกระสุนในห้องบอสมีมี
นั้นพี่ช่วยฆ่าลูกสมุนหน่อย
ลูกกระสมุนนะ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวตรงนี้นะว่าฆ่ามันเอง งั้นเราไปเอาลูกสุน อุ้ย
โอ้ยมันยิงไอ้ยมันมันเตะพี่ตกเลยอะโห ใส่ไม่ดีเลยโหเตะแล้วตกก็จะขึ้นไปเลย โอ้ยมันมาเยอะมาก
ต้องไปจัดการมันหรอก
อืมไปเราเข้าไปในนี้กันเถอะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีแล้วนะคะแล้วตอนนี้นะคะบอสมันก็หายไปไม่มีอะไร
มันมีแต่ลูกสมุนน่ะ
ใช่
เฮียเก็บเก็บลูกสมุนเร็ว
มันก็ขุดไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้บอสมันก็หายไปแล้วนะ
ฉันต้องการลูกกระสุนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ยพี่เอ้ยถ้าเกิดพี่เอ้ยอยากได้ลูกกระสุนก็มาหานาวาได้นะ
ฮะ โอเคโอเคเราก็ได้ยิบอยู่ตรูตรู
พี่มาหานาวาเร็วเพราะว่าพี่จะได้ลูกกระสุน
โอเคหนึ่ง แต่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 
อ่ะพี่เอ๋ยเอาลูกกระสุนไหม
เอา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 
นี่พี่เอ๋ยลูกกระสุน
แต่แต่แต่โอเคเรียบร้อย คือคือซึ่งซึ่งตอนเนี้ย คือเออน่าเออเออคิดว่าคือถ้าบอสมันไม่อยู่แล้วแสดงว่าเราก็น่าจะนั่นไม่ได้แล้วนะคะก็น่าจะจบเกมไม่ได้เพราะว่าบอสมันไม่อยู่นะคะ จบเกมไม่ได้แล้วแหละโอเคนะคะซึ่งตอนนี้ซอมบี้ก็หายไปหมดแล้วใช่ไหมนะวะ
ใช่
ไม่เหลือสักตัวแล้วนะคะก็ ก็น่าจะได้เอ่อเวลาสมควรแล้วนะคะเราก็จะปิดคลิปตรงนี้แล้วกันมามามานี่เลย
หืม
มานี่มานี่มานี่ปิดคลิปกัน
อะไรอ่ะ
นี่ปิดคลิปกันจบคลิปแล้ว โอเคก็สำหรับ วันนี้โอ๊ยกดเพียดเลย หันไปหันมาหันมาหันหน้ามา ไม่ต้องโยนมาไม่ต้องโยนมาแล้วยังไม่ต้องโยนมาแล้ว โอเคแป๊บนึงนะนะวะก็ วันนี้นะคะก็ได้เวลาอันควรแล้วนะคะก็จะปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าบอสมันไม่มาแล้ว
โอเคนะ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ๊ายบายค่ะจุ๊บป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 ุ๊บ
ไป